สวัสดีครับทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง numpunศูนย์สามศูนย์สอง ก็ วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก วันนี้ โอ้ กำลังดู กำลังดูอะไร อ๋อผมเล่นเกมนี้เองนะครับผม ผมสวัสดีทุก สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะมีของผมเองช่อง numpunศูนย์สามศูนย์สอง วัน วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เออขโมยคุกกี้ของยาย ยายชาย ยาย ยายแก่คนหนึ่งที่มีอายุ แปดสิบเก้า ปีหยอก ยายแก่ โอ้เกมนี้เล่นยังไง ผมก็อยากให้ผมผมก็อยากเล่นเกมดอให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่ไม่มีเวลาจะมาจะมาเล่นเกมนี้ก่อนนะผม เพื่อน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ลิฟต์ส่วนตัว มีลิฟต์ส่วนตัวด้วย เปิดประตู คือผมอ่ะก็อยากเล่นเกมดอ ให้ท่านผู้ชมดูนะ แต่อันนี้ไม่มีเวลา อันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้ก่อน คือ คือ คือวันนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะขอไปด้วย โอเค
What? Give me the cookies back!
เฮ้ย คิด คิดว่าจะขึ้นมาได้เหรอฮะขึ้น ขึ้นมาได้เหรอ ขึ้นมาได้เห รอ
I lost my glasses! Where are my glasses?
ไปตายเถอะ โอ้ my god กระโดด
Yes, gotcha.
น่ะ อ่ะฮะ
Give me the cookies back!
เฮ้ย เราเกิดตรงนี้เลยเหรอ ทางข้างล่างไม่มีไปไหนอ่ะ
Come here, you!
ลิฟต์ส่วนตัวอีกแล้วว่ะชิบเป๋ง
Come here, you!
ปิดประตู ปิด
Here's Granny!
ปิดประตู มัน มันให้เราหากุญแจนี่หว่า เราจะขึ้นมันทำไมวะ เออ หา กุญแจ
Give me the cookies back!
เอ้า What the heck เอ้า จบ จบ
Give me the cookies back!
ตก เมื่อกี้ตกแมป ลงไปทางนู้นมั่ง
Granny's coming to get you.
มันเดินตามเรามา ลงไปทางไหน เฮ้ย ทางนู้น ทางนู้น ทางนู้น
Come here, you!
เฮ้ย เฮ้ย กุญแจ ฉันได้กุญแจ บ้าจริง อืม เอ็งคิดว่าขึ้นมาได้เหรอ มันขึ้นลิฟต์ส่วนตัวมาแล้วฮะ ไป
Granny's coming to...
อะ ลงไปดูใหม่ดิ
Give me the cookies back!
เฮ้ยมันยังมา มันก็หลับฮะ เขาก็หลับเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย อุ้ย มันให้เรากระโดดตรงนี้นะ อ่ะ คือผมขอพูดคร่าวๆก่อนคือ คือแบบซับผมลดไปครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งดิ ดิลดไปหนึ่ง หนึ่งลบประมาณนั้นนะ ก็ฝากก็ฝากกด กดแชร์กดไลค์กดกดซับกันด้วยนะครับ น้ำน้ำกดแชร์กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะผมผมจะได้ผมจะได้มีโอกาสมาทำคลิปแบบนี้ต่อต่อนะ โอเค อุ้ย โอ้ไหม อะไร ให้เรากระโดดข้าม กระโดดข้าม คุณยายอายุวัย แปดสิบเก้าปียังไม่ยังไม่มาเลยวะเฮ้ย
Give me the cookies back!
เฮ้ยไอ้ยายนั่นเลยใช่ไหม ว่าแล้วฉันว่าแล้ว
Here's Granny!
หลุมศพ ทางตันว่ะชิบเป่งแล้ว ชิบเป่งแล้ว
Granny's coming to get you.
ไปทางนี้ ทางนี้ใช่ไหม
Granny's coming to get you.
เฮ้ยผมเห็นบันได โอ้ไม่ใช่บันไดนี่หว่าไปทางไหนอะทางไหนอะ
Come here, you!
ไปทางไหน เข้าบ้านเหรอ เข้าก็ไม่ได้ชิบเป่งแล้ว
Here's Granny!
เข้าไปในหลุมศพ What the What the heck
Give me the cookies back!
ผมมาเกิดตรงนี้ ผมต้องลงไปในหลุมศพฮะถึงมัน
Come here, you!
หลุมศพ ลง
Ah!
โอเค มันหลับ หลับอีกแล้วนะอะ อะคุณยายคุณยายอายุแปดสิบเก้าปีหลับอยู่ อู้งะถ้าถ้าถ้ามัวแต่นอนหลับนี่อู้งานหรือเปล่าเนี่ยฮะถามจริง นี่อะไรลิฟต์บ่ อ๋อ เออเข้าใจง่ายดี เข้าใจง่ายเข้าใจง่าย อ๋อ ถึงแล้วเหรอ โอเคถึงก็ถึงอุ้ย ว้าว พีระมิดหรือเปล่าเนี่ย เออมันก็ดูเหมือนพีระมิดนะ มีทางขึ้นแบบนี้ด้วย อืม เหลือเชื่อมีมันจะมีอะไรอีกอะ น่าจะมี boss fight แน่ มีไหมน่าจะมี boss fight นะ ถ้าผมดูดีๆอุ้ย เกือบตกแล้วนี่ล่ะ ไปทางนี้ อะไรอ่ะ ซอมบี้ what the heck ก็ไม่ใช่คุณยายเหรอเป็นซอมบี้ เออจริง เฮ้ย เราต้องไปทางไหน ทางนู้นเปล่าไปก่อน ชี้เป่งแล้วทางตันในบ้า จบ ไปยังไง ไปยังไงอะ ทางนู้นเหรอ ทางนู้นก็ทางนู้น ชี้เป่ง ทางออกทางออก ทางออกอยู่ไหนไอ้ตายเถอะ no โอ้ หาทางหาทางก่อนหาทางก่อน ต้องไปทาง ทางนู้นเปล่าลงไปดู เฮ้ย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  ทางนู้น ขอกระโดดจุกก่อน กระโดดจุกไม่ได้จุกไม่ได้ จบเลยแบบเนี้ย หาหาทางใหม่กัน ต้องไปสักทางต้องไปสักทางหนึ่งอะทางนู้นเปล่า ทางนู้น What the heck มีซอมบี้คอยแกล้งผม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ ซอมบี้ เฮ้ย
ซอมบี้เหรอ
ชี้เป่งทางตันไปบ้า no อ่ะเดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนต้องไปทางไหนสักที่หนึ่ง ทางไหนวะ เพื่อน ทางนู้นเปล่า ลองไปดู เว้ย เว้ย มันมา มันมา นี่ไง ทางนี้ เอออุ้ย เกือบฮะโอ้ รอเจออะไรอีกอะบอสไฟเหรอ บอสไฟแน่
Give me the cookies back!
เฮ้ย เข้าไปในบ้าน ไม่รอดฮะ
Come here, you!
ทางหนึ่งหลังบ้านเฮ้ย
Come here, you!
ห้องนี้เปิดลงไป หลับอีกแล้ว แน่จริงก็ตามลงมาเลยฮะแน่จริงก็ตามลงมา หยอก เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน วิ อ่ะ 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 อุ้ยหนามเพียบ ไม่รู้ตายเห็นลงไปเริ่มใหม่หรือเปล่า บอสไฟ บอสไฟใช่ไหม ใช่ไหม อะไร แข่งรถเนี่ยนะ โอ้ เฮ้ย ระเบิด แข่งรถแล้วเราแข่งกับใครอ่ะ อ๋อไม่มีใครฮะ อืม อุ้ยมันยากมากเลยนะเนี่ย ผมนึกว่า boss fight แล้วยังไม่ boss fight เลย อุ้ยทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอ้ยอุ้ยเกือบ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  อืม speedrun เหรอนี้ เฮ้ย อ้าวอุปาทไปตั้งไกลบ้า อุปาทไปตั้งไกล ผมผมอาจจะเล่นไม่ค่อยตรงจังหวะจังหวะนะ เอออันนี้ผมอันนี้ผมต้องขอไปด้วยแป๊บเดียวเองมันถึงนี่แล้ว มัน speedrun เหรอ ผมงง มันน่าจะ speedrun เฮ้ย อุตส่าห์จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมตัดไปตรงนั้นเลยนะผม คุณผู้ชมรู้เปล่ายังมีอีกชิปเป่งแล้วทำไงดี ยังมีอีกอยู่เลยอ่ะ ชนะแล้วใช่ไหม เวลาหนึ่ง เอาเฮ้ย ทำไมรถยังอยู่อ่ะอ๋อกดหยุดโอเคเปิด มีอะไรไหมไม่มี เฮ้ยอ้าว อ้าวใครจะไปรู้ เด็ด อุ้ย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  ลงมาแล้ว มันต้องมีอีกลูกนึงแน่เอาเพื่อนตาย อืม เอ็ดไม่รู้ฮะ อะ boss fight เหรอ นอก boss fight ลูกมีปืนด้วยมีปืน first person น่าจะดีกว่า อ่ะ
Come here, you! Yes, Granny!
อยู่ไหนอ่ะ
Come here, you!
นี่ไง แน่จริงก็มาดิฮะแน่จริงก็มาแน่จริงก็มาอ่ะระเบิดคุกกี้ระเบิดคุกกี้ระเบิดคุกกี้ ยังมาอีก
Give me the cookies back!
เฮ้ยไอ้ตายเถอะ ว้า
Give me the cookies back!
เดี๋ยวนะผมมองไม่เห็น First person ผมเป็น first person ให้ฮะ
Yes, Granny! Give me the cookies back!
อยู่นู่น แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาเออตายไปหนึ่ง พุทโธ
Where are my glasses?
เอาใหม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่ ผมต้องเล่นในคอมต้อง ผมเล่นในคอมมันดีกว่าใช่ไหมฮะ
Give me the cookies back! Granny's where are my glasses?
เพื่อนยังไม่รอดเลยชิบเวง
Come here, you! Come here, you!
ไอ้ปืนบาซูก้ามันบังนักหนานี่
Granny's coming to get you.
ปืนบาซูก้า โอ้โห ขนาดเพื่อนของเราก็ยังไม่รอดเลย อ่ะอ่ะ อ๋อ เพื่อน เพื่อน เพื่อนยังไม่รอดเลยฮะ มันแบบมุมมอง first person ผมเล่นในมือถืออะ มัน ไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มอง อยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ไม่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  เฮ้ยมันอยู่นู่น โอ้ยแคนนอน
Granny's coming to get
ผมว่าไม่เชื่อใจไอ้ข้างๆหรอกไอ้บ้า ปืนบาซูก้ามันบังอ่ะ ขนาดเพื่อนของเราก็ยังไม่รอดชิบเอง ผมว่าไงดีอะ อ่ะมันก็มันเป็นมุมมองนี้ให้ฮะ
Granny's coming to get you. Give me the cookies back. Give me the cookies back. Come here, you. Where are my glasses? Granny's coming to get you. Give me the cookies back.
มันมากมันมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมทำไงดีอะ
Give me the cookies back. Where are my glasses? Give me the cookies.
เดินก็ไม่ไป
Come here, you.
เพื่อนเอาเพื่อนออกเกมไปแล้วคนเมื่อกี้เนี่ย ออกเกมไปแล้วใช่ไหม จะเป็นยังไง
เฮ้ยอุ้ยสายนะ อุ้ย
โอเค เอาอีกรอบอืม มาแล้ว ไหน ไหนไปไหน อยู่ไหน โอเค แตกไปแล้วหนึ่งตัว ฮะ
Granny's coming to get you.
What the คือมัน เอาเพื่อนเราก็ตายไม่มีใครรอดจบครับ จบเลยถ้าเป็นแบบเนี้ย คือปืนบาซูก้ามันบังอ่ะ
It's Granny!
อันนี้คือ
Where are my glasses? It's Granny!
โอ้โห กระเด็นเป็นหนึ่งตัว
Come here, you! Come here, you!
อ่ะอ่ะ what
Come here,
เพื่อนของเราก็ยังไม่รอดเลยขอปิดคลิปนี้ก่อนมึงนึง โอ้ยถ้าสำหรับวันนี้อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมตอนนี้เพื่อนพยายามอยู่นะครับไม่รู้เพื่อนจะรอดไหม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วย นะครับตอนตอนนี้ด่านนี้ไม่มีใครรอดเพราะปืนบาซูก้ามันบัง บังจริง บังจริงเพื่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนรอดไหม เพื่อนก็รอดนะเออรอดรอดรอด ก็วันนี้ขอลาตัวกันไปก่อนบ๊ายบายไปไม่ถึงจริงนะ ตายกันหมดด่านเนี้ย โอเค ผมรอดฮะ <laughs> ที่จริงก็ไม่ได้ตายข้างล่างหรอก ผมรอดฮะ ผม ผมใช้จังหวะดี ดี โอ้ โอ้โห ก็ดีนะ ไปขโมยคุกกี้มา โอ้ กินกินงำงำงำนี่ ถ้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ พูดแบบนี้ นี่ เห็นไหม โชว์ ดู นี่ เป็นตำรวจได้ด้วย โอ้ แล้วก็ตนี่ เห็นไหม ตำรวจ ตำรวจที่แท้จริง นะครับผม นะครับ บ๊ายบายครับ ที่จริงก็ไม่ได้ตายหรอก บาย